คิดว่าคุณทักษิณเนี่ยเหมือนกับตอนเนี้ยถ้าเราดูเนาะก็ใช้ ต่อสู้ทุกทางอะ <chuckles> เหมือนลักษณะนั้นนะอย่างล่าสุดเนี่ยมีการพูดแบบว่าประเด็นของแพทยสภาเนาะแล้วก็ส่งสัญญาณกับคุณสมศักดิ์ตรงๆเลยบอกว่าคุณสมศักดิ์ก็ต้องคิดเยอะๆหน่อยในกรณีนี้ อันนี้คือคำเตือนหรือใบสั่ง
<laughs>
<chuckles>
ผมว่ามองว่าเป็นใบสั่งนะ
อืม
<laughs> ใครจะบอกว่าเป็นคำเตือนก็แล้วแต่แต่ผมว่าเป็นใบสั่ง จริงๆคุณสมศักดิ์ก็รีบๆทำนะฮะ
อืม
ผมก็คิดว่าคุณสมศักดิ์จะได้เข้าข้อกฎหมายสักที ตอนนี้ก็รออยู่ว่าคุณสมศักดิ์จะเข้าข้อกฎหมายอย่างเต็มที่เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ถ้าทำแล้วจะเข้าข้อกฎหมายไหนคะอาจารย์คะ
แต่เพราะอย่างที่เห็นชัด อ้าวอันที่หนึ่งเนี่ย คุณสมศักดิ์ไปพิจารณา เรื่องนี้เนี่ย โดยหลักการคุณสมศักดิ์มีปัญหานะ
อืม
ในเรื่องความเป็นกลางตามพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง
อืม
มาตรา 16 นะฮะคือมีเหตุร้ายแรงอันไม่เป็นกลาง
อืม
นะครับเพราะคุณสมศักดิ์หนึ่งคุณสมศักดิ์เป็น เคยเป็นรัฐมนตรียุติธรรมใช่ไหมออกกฎกระทรวงที่พาคุณทักษิณ ออกไปข้างนอกได้เนี่ย
ค่ะ
นะครับอันที่สองก็คุณสมศักดิ์ก็ยังมานั่งเป็นผู้พิจารณาเรื่องแพทยสภาซึ่งคนที่ถูกลงโทษน่ะคือคนที่ถูกกล่าวหาว่าช่วยเหลือคุณทักษิณ
อืม
นะฮะว่าให้ออกไปนอกเรือนจำโดยไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว
อืม
ดังนั้นโดยสภาพคุณสมศักดิ์เนี่ยเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยด้วย
อืม
เป็นรัฐมนตรีในพรรคซึ่งนายกรัฐมนตรีชื่อนางสาวแพทองธารนามสกุลชินวัตรนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้น มันก็เป็นภาพที่เห็นได้ชัดว่าโดยการทำหน้าที่ของคุณสมศักดิ์เนี่ย มันจะเป็นกลางไม่ได้ โดยสภาพที่เห็นได้ชัด
อืม
เป็นคนในพรรคเดียวกันเคยเป็นรัฐมนตรีที่เคยออกกฎกระทรวงเพื่อทำให้เขาออกไป แล้วก็จะมาเป็นคนพิจารณาการลงโทษแพทย์ซึ่งอาจจะส่งผลต่อสำนวนคดีของคุณทักษิณที่กำลังจะถูกพิจารณาวันที่ 13 ได้อย่างเงี้ย
อืม
นะครับ อันนี้ก็คุณสมศักดิ์ก็คงต้องสังวรว่าตัวเองอาจจะเข้าเงื่อนไขมาตรา 16 เพิ่มอย่าวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองได้
อืม
ส่วนแก จะคิดตามอย่างนั้นหรือไม่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง
อืม
นะฮะ แล้วก็คณะกรรมการที่แกตั้งเนี่ยมันก็เป็นแค่กรรมการที่ปรึกษา
อืม
ซึ่งไม่มีอำนาจอะไรก็เที่ยวไปขู่ฟอดฟอดใส่เขาเนี่ย นะก็ดูด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกรรมการชุดนี้ก็ มีทนายของอดีตกลุ่มคุณทักษิณอยู่
อืม
อะไรมานั่งพิจารณาตัวกรรมการก็มีปัญหาเรื่องความเป็นกลาง
อืม
มีปัญหาเรื่องความเป็นกลาง แล้วมาพิจารณาเสนอความเห็นต่อรัฐมนตรีซึ่งมีปัญหาความเป็นกลางเหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะนั้นคำสั่งของรัฐมนตรีในฐานะนายกแพทยสภาเนี่ย โดยฐานะส่วนตัวเนี่ยมีปัญหาความเป็นกลางทั้งในกรณีความเห็นและกรณีส่วนตัวของนายสมศักดิ์เอง
อืม
เพราะฉะนั้นก็รีบๆทำนะจะได้เข้าข้อกฎหมายตามที่ผมเคยบอกไว้
อืมถ้าเข้าข้อกฎหมายนี้แล้วมันจะไปต่อยังไงคะ
ก็ บรรดา